สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิววิธีการซ่อมไอตัวรีโมทของ ทีวี Sony นะครับ รุ่นนี้ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นตัว Sony Bravia หกสิบห้า X เก้าพัน เอช นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าอาการให้ฟังก่อน ตอนแรกนะครับ เรากดได้ทุกปุ่ม แต่พอเมื่อกี้มันตกนะครับ ก็เลยใช้งานปุ่มด้านบนกดกดกดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ปุ่มโฮมก็ใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะมาลองซ่อมกันก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เราใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ประมาณสี่ปี ฝุ่นหรือว่าทุกอย่างเมนบอร์ดอะไรพวกนี้มันอาจจะสกปรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเอ่อทำความสะอาดกันก่อนนะครับ วิธีการแกะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อุปกรณ์เราใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครมีน้ำมันอเนกประสงค์ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าดีกว่านี้ก็ใช้ได้ ไอตัวล้างแผงวงจรนะครับ แล้วก็ทิชชู่นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ รีโมทเราใช้มานานนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใช้แปรงสีฟันนะครับทำความสะอาดฝุ่นอะไรทุกอย่างก่อนแกะนะครับ แล้วฝั่งด้านหลังนี่ครับ ตอนที่เราแกะ อันนี้ผมแกะแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเอาถ่านออกก่อนนะครับ ก็คือฝั่งไหนที่มันไม่ใช่สปริงนะครับ ฝั่งตรงข้ามของสปริงเราก็กดแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับ เอาถ่านออกทั้งสองก้อนเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะสังเกตว่าขอบตรงนี้ครับ มันซีลมาดีมากแล้วไม่มีน็อตเลยสักตัวนะ เราไม่ต้องหาน็อตนะครับ ถ้ามันเป็นรุ่นนี้นะ เพราะว่าผมลองหาวิธีแกะมาแล้วนะครับ เราใช้ไขควงปากแบนนะครับ ก็ให้มันแบนๆ สามารถสอดเข้าไปในช่องนี้ได้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมเอาออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ฝาครอบตัวนี้ครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ เอาออกยากอยู่นะครับ เราเราต้องใช้แรงนะครับ ดังนั้นเราต้องงัดเข้าไปในจุดริมๆตรงนี้นะครับ แล้วก็งัดมันขึ้นมา แต่อาจจะเป็นรอยนิดนึงนะครับ ต้องระวังเนาะ แล้วก็มันก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะมีเนี่ยครับ ตรงสลักตรงเนี้ยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ก็นี่สองฝั่ง แล้วก็ด้านบนอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ พองัดออกมาก็งัดซ้าย งัดขวานะครับ ด้านบนก็งัดขึ้นไป แล้วก็ออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่โฟกัสบ้างขออภัยนะครับ อ่าพอเราออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องเริ่มทำความสะอาดได้เลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ไล่ขอบทุกอย่างนะครับ ให้มันฝุ่นออกไปก่อนที่เราจะไปถึง วงจรด้านในนะครับ เราก็ปัดปัดปัดอย่างนี้นะครับ ถึงวิธีการแกะ เราไม่ต้องแกะด้านตูดนะครับ เมื่อกี้ผมลองแล้วมันยากเนาะ สองอันนี้นะ มันจะมีช่องอยู่นะครับ จริงๆมันน่าจะทำได้ แต่พอทำแล้วมันไม่ work นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนด้านมาทำด้านบนแทนนะครับ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ หลอดไฟนะครับ เราก็ใช้ไขควงปากแบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็งัดตรงนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้นะครับแหย่เข้าไปแล้วก็งัด ก็งัดอย่างนี้นะได้ละเอาทั้งหัวมันออกมาก่อนอย่างนี้นะครับฝั่งหนึ่งละ อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ไขควงตรงนี้ครับงัดอ่ะอย่างนี้ออกมาละ ขอให้มันได้แบบนี้ก่อนนะครับ เนี่ยถ้ามันได้อย่างนี้แล้วโอเคละนะครับแล้วเราก็ใช้มือสองข้างประคองแล้วก็ยัดร่องไว้ แล้วหลังจากนั้นจะง่ายแล้วครับเราแค่โยกซ้ายโยกขวานะครับ ถ้า ถ้าเราทำได้ก็ไม่ต้องใช้อันนี้แต่ถ้าไม่ได้ก็ขยับนี้ครับ ค่อยๆเซาะร่องขอบๆไปนะครับ ค่อยๆเซาะแล้วก็ ใช้ นี่ ใช้ปากไขควง แทงเข้าไปแล้วก็ขยับซ้ายขวานะครับฝั่งนี้ก็ถ้ายังไม่หลุดก็ อย่างเงี้ยครับงัดเงี้ยครับ เบี่ยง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 อย่างเงี้ยครับ นี่มันก็จะยืดหยุ่นของมันประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะมันไม่ได้เสียหายง่ายนะพลาสติกจากโรงงาน เออระวังตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้หลุดนะครับ มันจะเป็นตัว พลาสติกใสๆบางๆนะครับ อยู่ตรงนั่งบนนะครับอย่าให้หายนะครับตัวนี้นะ อ่ะโอเคออกมาละ ประมาณนี้นะครับ ฝาหลังก็ออกมาแบบนี้ไอตัวอะคริลิกใสๆตัวนี้ก็เก็บไว้อย่างดีนะครับอย่าไปหายนะ ไอตัวนี้ก็เอาออกมาอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดมาแล้วก็ไม่เป็นไร ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านใน ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มใช่ไหมครับ เราก็ สามารถถอดออกมานะครับเพื่อทำความสะอาดได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ผมก็อาจจะไล่ฝาหลังก่อนอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำความสะอาดมันนะครับ แต่เมื่อกี้ ผมได้ใช้ น้ำมันอเนกประสงค์ตัว ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นี้ไปแล้วนะไอ้พวก ลดป้องกันสนิมอะไรพวกนี้ครับผมก็ฉีดใส่ แปรงสีฟันนะครับก็ เอามาทำความสะอาดประมาณนี้เมื่อกี้ไปละนะครับอันนี้ ต้องถอยมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่ามันแก้ปัญหาได้ไงก็เลยอยากจะ ทำคลิปให้ดูนะครับ อันนี้เราถอดออกมาได้เลยนะครับ แต่เราจะสังเกตว่าไอ้ตัวที่มันหลุดออกมาได้ก็คือตัวนี้นะตรงกลางนี่นะ ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ ก่อนที่เราจะถอดไอ้ปุ่มเนี้ยนะครับมันก็จะมีตำหนิ marking อยู่ ด้านขวานะครับของปุ่มนะครับมันจะเป็นรอยแบบนี้เนาะนูนขึ้นมานะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะกล้องเห็นชัดไหม อ่าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรอยอย่างเงี้ยครับเป็นลูกศรทางขวามือนะครับ ก็จำตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ แต่ถ้าใครจำไม่ได้สมมุติว่าดึงออกมาแล้วถ้าทำความสะอาดไปแล้วแล้วมันหลุดผมให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงร่องของการใส่กลับเข้าไปอะครับ ตรงนี้มุมนี้กับมุมนี้นะครับ มันจะใหญ่กว่าไอตัวมุมเล็กๆตรงด้านล่างตรงนี้ ดังนั้นให้เราหันไป ให้ให้มันลงล็อกอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้จะใหญ่กว่าใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเล็กนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนด้านหน้าก็คือตรงนี้ครับ มันจะมีมุมตรงนี้ใช่ไหมครับ ด้านขวามือที่ผมบอก เป็นรอยอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้นะ ตอนใส่ก็ต้องแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ทำความสะอาดนะครับ ไล่ฝุ่นทุกอย่างให้มันสะอาด ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ร่องอะไรต่างๆที่มันมีฝุ่นคราบสกปรกที่มัน เป็นก้อนๆนะครับ อันนี้ก็ไล่ออกให้หมดนะครับ เพราะเวลาเรากดปุ่มอ่ะ มันอาจจะไปโดน แล้วมันก็ไม่ทำทำให้แผงไม่ทำงานเนาะ แผงวงจรนี่ก็เหมือนกันนะครับ ทำความสะอาดไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ มัน ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วนะครับ เลือกแปรงสีฟันให้มันแบบนุ่มๆแล้วกันนะครับ ขนแปรงนุ่มๆนะครับ แล้วก็ปัดปัดปัดอย่างนี้นะครับ ด้านล่างถ้าเป็นสนิมเราก็ใช้ตัว น้ำมันอเนกประสงค์พวกนี้ครับ ฉีดเพราะว่ามันป้องกันสนิมได้เนาะ อันนี้ผมใช้แบบนี้เนาะ ถ้าใคร มีน้ำยาอะไรแนะนำก็บอกต่อได้นะครับ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์เนาะ ผมก็ไม่ได้เป็นช่างนะ ผมเป็นคนใช้งานปกตินี่แหละ ก็อย่างที่พูดในทุกๆคลิปนะครับ ถ้าผมเจอปัญหาอะไรผมซ่อมได้ ผมซ่อมเองแล้วผมจะทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมแบบนี้นะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูเนาะ มา พอทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เรามาถึงขั้นตอนการประกอบละนะครับ วิธีประกอบกลับเข้าไปนะครับ เราก็ เอาแผงวงจรนี้วาง ด้านหลังตรงนี้ก่อนนะครับ โดยที่ ให้ ขดลวดนะครับ เข้าไปก่อนนะครับ พอมันลงล็อกแล้วทุกอย่างมันก็จะ นี่ครับ มันจะลงตรงล็อกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราใช้ปุ่มตรงนี้ครับ จะวางลงไป ตรงนี้นะครับ โดยที่เล็งให้มันตรงล็อก ข้างๆตรงนี้นะครับ แล้วด้านด้านล่างนะครับ มันก็จะพอดีกับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็วางลงไปก่อนได้ แล้วก็ใช้ตัวอะคริลิกตรงนี้ครับ วางตรงมุมบนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าใครหลุดนะครับ ให้ confirm ด้วยการที่ตรงมีตำหนิตรงนี้นะครับ ไว้ด้านขวามือ นี่นะครับ ตรงนี้เอาไว้ด้านขวามือนะครับ มันจะมีรอยอยู่นะครับ แล้วสังเกตด้าน ตรงนี้นะครับ มันก็จะ ใหญ่กว่าฝั่งข้างล่างสองอันนี้นะครับ เอาใหญ่ๆไว้ข้างบนนะครับ วางลงไปแล้วก็ทดสอบในการกดด้วยนะครับ ให้มันลงล็อกและขยับด้วยนะครับ ประมาณนี้ขอโทษครับ ไม่โฟกัสขออภัย นะครับ นี่ครับ ทดสอบการขยับด้วยนะครับ แล้วก็กดลงไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเอาตรงนี้ประกบลงไปด้านบน แต่เล็งตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ปุ่มอะคริลิก ด้านบนนี้ อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนนะครับ เราค่อยเริ่มกด ปุ่มก็ลองขยับดูนะครับ ไอ้ในปุ่มไหนก็ สักครู่นะครับ ขยับนิดนึง นะ ใครถนัดหยิบขึ้นมาทำก็ ง่ายกว่าก็หยิบขึ้นมาทำเลยนะครับ เพราะว่ากับโต๊ะนี่บางทีมัน นะครับ ใส่ยากกว่าแบบนี้นะครับ เรียบร้อยละนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เราก็สวมเข้าไปเลยนะครับ แบบให้มันแก๊บ สวมเข้าไปใน ฝั่งนี้ก่อน เอาหัวมันชิดอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดกดลงไปนะครับ แบบนี้ เนี่ยก็แน่นละนะครับ ลงล็อกละ ฝาหลัง อย่าเพิ่ง <laughs> ใส่ฐานก่อน โอเค แบบนี้นะครับ เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาด รีโมท ที่เราใช้มานานไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ มาทดสอบกันนะครับ เมื่อกี้ปุ่มบนผมกดไม่ได้นะครับ อันนี้กดลงล่างก่อนเนาะ อ่าเนี่ยครับ ด้านบนได้แล้วนะครับ แล้วก็ ลงมาซ้ายทางขวา ซ้าย ลงบน แล้วปุ่มโฮมอ่ะก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ทำสั้นๆนะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ วิธีทำความสะอาดแล้วก็ถือว่าเป็นการซ่อม รีโมทนะครับ บางคนตกแล้วก็ใช้ไม่ได้ บางคนก็ใช้ไปนานๆแล้วก็กดปุ่มอะไรไม่ได้นะครับ เรามาทำความสะอาดกันก่อนนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ อันนี้ผมลองทำเองแล้วก็ อยากจะให้ทุกท่านได้ ทำกันดูนะครับ ถ้ามันโอเคเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ไงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ซื้อใหม่ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อันนั้นก็มีลิงก์อยู่เหมือนกันนะครับ อันนั้นเป็นแผนสองเนาะ พอดีซ่อมได้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ